สวัสดีครับ กลับมากับเกม Skill Legends Royale <coughs> ตอนนี้ผมเลือกเป็น Raging Commander ก็คือไอ ตัวออกแดงอะ แล้วก็บวกกับ ได้ซาตานมาก็จัดซะหน่อย ตอนนี้จะเล่นเป็นสายคิ แล้วก็น่าจะเล่นคีกับโล่นะ ทันไหมทันไหมทันไหม อืมทันปะวะ เรามาดูเจอกับแพนด้า ทลานลม ตัวนี้ก็เป็น สายคีนะ เดี๋ยวอ่านนะอ่าน talent กันครับ talent Digital Attack ก็จะเพิ่ม คีเริ่มต้น เป็นคี damage เป็นคูณ เป็นสี่สิบ เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ulti จะขว้างระเบิด ทำเป็น Holy Damage นะ สองร้อยสี่สิบ บวกคริคูณสาม ก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วก็จะลด ลด Max เอช พี ของคู่ต่อสู้ด้วย อันนี้จะเล่น คริกับโร่ อืม เนื่องจากเราเล่นซาตานเนาะเราก็ต้อง เก่งให้ได้มากที่สุด จะไม่เก็บเงิน โล่เราเยอะมาก บึ้ม นะ ลดไป สามร้อยยี่สิบเจ็ด ก็น่าจะเป็นอันติแหละ ว่าอันติมันจะลด แม็กเอช พี ด้วยนะจ๊ะ ส่วนคนเล่นสายโล่เยอะมาก เดี๋ยวต้องเอา ตัดโล่มาด้วย วิธีเล่นก็ประมาณนี้แหละ ถ้าให้ดีสมบัติที่สองก็จะ เลือกเป็น Heaven Bash ที่จะ เอ่อ ป้องกัน damage ได้ ห้า ห้า ห้าครั้ง เจอกับอัศวินเตา Royal Knight รู้สึกว่า ulti ก็จะมองข้ามเกาะไปเลยมั้ง เออ เลือดเราไม่ลดเลย โลสั่งให้เยอะมาก ถ้ามีสายโจมตีก็จะเล่นสายโจมตีแล้วแต่นี้ไม่มีก็จะเล่นคริ ให้เป็น damage หลักของเราเลย ก็ สายรองก็เล่น เป็นโล่เพราะเดี๋ยว skill rare มันก็จะมี Shield Smash ใช่ไหม อืม อันนั้นก็จะเป็น damage เสริมให้เรา นั่นเอง เดี๋ยวตาหน้าผมจะหยิบ เอช พี คริมา เราจะทำ damage ตาม Max เอช พี เจอก๊อปปิ้น โอ้ เล่นสายฮิว ไม่เข้า ไม้เจ็บ เราต้องมาดูสมบัติ ในเฟสที่สอง ว่ามีอะไรน่าสนใจมั่ง โอ้ แต่เมื่อกี้ก็น่าสนใจนะไอ้ บ o ลตี้ นี่ แค่นี้แหละ จบ ประกันชีวิตเรามีห้ารอบ เอา เอช พี คริมา คริฮิล คริแชร์ เอาชิวเลกมา เจอกับ God of Vengeance เล่นสายวูน แต่ตัวเขาจริงๆเป็นสาย หลบหลีกกับ สาย โล่ อืม อารมณ์คล้ายๆ สเปกเตอร์ ใน Dota ทู ชิเลกมา คริแชร์ ชิลฮีลิ่ง ชิเลก เก็บไว้แล้วกัน เดี๋ยวเอา War Time Rampage เพราะสไปเราก็ ค่อนข้างที่จะ ถึกอยู่เหมือนกันนะ เมื่อกี้ เรามีทั้งโล่ มีทั้งสไปที่ กัน damage ให้เรา เอาจริงผมก็เก็บเงินได้นะ เพราะว่า มี Heaven Bash เพราะเราก็สามารถโดน damage ได้ห้าครั้งก่อนที่จะถึง ในสมบัติเฟสที่สาม ไม่เข้าครับ ปิ้ว <laughs> นี่คือสูตรสำเร็จของการเล่นซาตานแพ็ค ถ้าไม่พิเรนจนเกินไปก็นั่นแหละ ได้อยู่ แต่อีแพนด้านี่เริ่มน่ากลัวละ มันเริ่มไม่แพ้ใคร มันเขาแพ้เรามา รอบแรก รอบเดียวนอกนั้นก็ชนะหมดเลย <coughs> รอบนี้ปรับค่อนข้าง เยอะนะ ทั้ง รูปลักษณ์แล้วก็ชื่อของฮีโร่บาง ตัว ที่เห็นเด่นๆเลยก็คือมีไอออกสองหัว Tribal Warsaw เยอะ แต่ที่ไม่ได้ทำเพราะ ติดงานนะครับ ขออภัยด้วย เจอกับ Hidden Blade เป็นสายหลบหลีก เออ และรอบนี้ผมก็เติม Battle Pass ด้วยนะ เพราะมันมีไอ้สกินซามูไร มันดู สวยดี ครีมาครับผม ที่เรา สามดาวแล้ว อืม เอาเบสคีเอาคีบูทหรือเอาวอไทม์ดีวะ เอาวอไทม์ดีกว่า ถ้าเอาวอไทม์ก็รอได้ แพนด้าเขาเอาหมวกมา หมวกนี้ก็คือ Each player who gain interest you will ก็คือใครได้รับ ดอกเบี้ยก็จะ ได้สิบห้า มีเจ็ดคนก็คูณสิบห้าคูณเจ็ด ก็เยอะอยู่นะเอาจริง ทำไมอันติเราช้าจัง เราสู้ถึงแม้ว่าเราจะแพ้เราก็ เราก็มีโอกาสอีกห้ารอบ ตัวซ้ำกันสองคน เฮ้ย รอยัลไนท์ก็เริ่มมาแล้วนะ สายบูนซะด้วย หัวไทม์มา อืม คีบูทครับ ฮิว ฮิว ก็ดีนะ อืม ชิลสไตรค์ เดี๋ยวตาหน้าซื้อ สปายคอนแทคมาด้วยนะ เพราะรู้สึกว่า สปายคอนแทคก็ค่อนข้างที่จะช่วยเราได้เยอะอยู่เหมือนกัน <coughs> สมบัติชิ้นที่สาม เอาจริงก็อยากได้เงิน อันนี้เล่นสายเฮด สายเฮดมันจะเก่งก็ต่อเมื่อ ตานั้นมีสายฟีดอะ เพราะว่ามันจะแก้ไข มันจะเป็นสายแก้กัน เฮดมันจะลบล้างกับฟีด วูนจะลบล้างกับ อืม วูนจะลบล้างกับชิล นี่เลย Bounty Spear Bounty Hunter Spear ก็จะคือ จะบวก damage เราไปอีกหนึ่ง แล้วก็จะได้ เงินตาม damage ที่เราทำนะ อันนี้ผมมีเจ็ด ถ้าชนะผมก็ได้เจ็ดสิบ ก็ได้รอบละเจ็ดสิบ ก็ถือว่าโอเคนะ ทำให้ นี่ Shield Smash มาแล้ว Shield Smash เป็น Physical Damage Physical Damage ก็จะเข้าคู่กับ คีได้ ดี เมื่อกี้พูดถึงไหนละ สาย เออ เฮด เฮดจะหักล้างกับ ฟีด บูนจะหักล้างกับชิล เอ่อ สายหลบหลีกจะหักล้างกับสายโจมตี สาย หลบหลีกก็จะแพ้พิษอะไรประมาณเนี้ย พิษถ้ามีเลือดเยอะก็จะ อันนี้นะ ถ้าเลือดเยอะพิษก็จะทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้ง ถ้าจำไม่ผิด อัศวินเต่า ฮีท ฮีทได้มาจากไหน ได้จะมา ฮีทคิ ฮีส หนี ได้มาเจ็ดสิบจาก Bounty Hunter Spear นะครับ ฮีทคิมาต่อ ยูชิลิง เมจิกคริ เรามีอะไรที่เป็นเมจิกคริ ก็ต้องซื้ออะ <laughs> เออ เอานี้มาด้วยก็ดี แต่ตาหน้าซื้อ P Battle Shield ว่าตอนนี้ผมก็อยากจะคง Economy ของเราไว้นะ เรามีโอกาสอีกห้ารอบ แพ้ได้ไม่เป็นไร เจอกอบบิน กอบบินใส่อะไร กอบบินใส่ฮิวอะ ไอ้นี่ก็ดีอยู่เหมือนกันนะ ไอ้คี คีหลบอะ ไอ้ physical damage ด้วย ก็คงเข้าคู่กับคีแหละ Shield Dodge อืม อ๋อ Spy Contact มา อันนี้ดีไหม ก็คงดีแหละ เสริม damage ได้ ก็เราเป็นเจนเนี่ย วิ่งใส่หลบ damage เราแบบเบิ่มเบิ่ม เนี่ย Persistent Explosion เนี่ย คลิมา โอ้ อืม เอาให้เต็มเลย คริบูน เอา แก้ชิลมาดีกว่า ก็ชิลเหล็ก นี่นะ มันก็จะเขียนว่าจะยิง ยิงระเบิดไปทำ damage เป็น physical damage เท่ากับค่าหลบหลีกบวกกับค่าคีคูณ ร้อยยี่ ทุกๆหนึ่งวิ เยอะมากนะ เจ็ดสิบบวกสิบสี่ คูณกับร้อยยี่ ก็ damage เป็นที่สอง ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เอาจริง ห้าร้อย แต่ที่น่าเกลียดก็คือ <laughs> Shield Strike นั่นเอง Shield Strike เป็น ไอ้นี่นะเป็น magic เป็น damage เวทอะเนาะ อืม เอาเดี๋ยวเอา Therapy Ray มาด้วย Therapy Ray ก็เป็น magic damage ก็จะเข้าคู่กับ magic คีได้ ถึงแม้ค่า ค่าคีของ magic magic คีมันจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ อย่าดูถูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แพนด้าโมเนียม มีสายวูนด้วยเหรอ มันตีเข้าไหมอ่ะ ถามจริง <laughs> ไม่ดูดิ ไอ้ President Explosion ทำ damage ไปเจ็ดครั้ง damage พันห้า คีไปยี่สิบสี่ครั้ง Therapy Race โอ้ ก็มาได้ อืม เอ้ย มาก็ได้ ป้องกันไว้ก่อนนะ เอา เราซื้อ Therapy Ray แล้วก็ Therapy Ray อีกรอบหนึ่ง มันจะได้เต็ม damage เราจะได้แบบ รุนแรงไปเลย Tinker ไม่ใช่ Tinker Goblin Therapy Ray ก็พอมี damage อยู่ สามร้อยนะ Therapy Ray Therapy Ray เต็ม เอ่อ เอา ซอสบูทมาก็ได้ เดี๋ยวเอา magic key มานะ จะได้เพิ่มโอกาสจาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ มันจะได้แบบ คีแรงๆกันไป ด้วย แล้วด้วยที่ค่าคีเราเพิ่มขึ้น ค่าความแรงคีเราเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นร้อย เดี๋ยวก็บวกเพิ่มไปอีก บวกเพิ่มไปอีก เจอแฮมเบอร์เกอร์ คาราเวเจน โอ้ การ์ดทองว่ะ <laughs> แล้วยังไงหนุ่ม นี่ อยากได้คีย์ก่อนอะ เออ จัดมาเด้ การ์ดทองสองใบแล้ว ไม่ใช่คีย์เต็ม มีโอกาสติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มี Final Defense แล้วก็มี เทอร์พีเลเต็ม เดี๋ยวตาหน้าก็ซื้อ ไอ้นี่ด้วย เขามีอันนี้แล้วนะ เขามีการ์ดทอง Endless Thunder Endless Thunder ก็เป็นความเสียหายเวท แต่เรามีโล่อะ มันหักล้างกันเลยดิพ่อหนุ่ม เออ เทเลพิเลทำ damage ไปพันกว่า นี่ เอามา ชิลสแมัชเอามา เออ ฮิว โอคิ มันจบแล้วอะ เอาจริง คุณสู้ผมไม่ได้หรอก ถ้าสู้ไม่ได้ก็ใช้เงินไปเลยดีกว่า ห้ามูลด้วยเอา เอานี้ด้วยอ่ะ เอานี้ด้วย จัดมาเด้ โห damage แบบ เดี๋ยวดู damage เออ มันเป็นคีย์อ่ะ มัน damage มันแรงมากอ่ะ ตัวของเวทอ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป Raging Commander กับซาตานแพ็ก ช่วงนี้ก็มีแต่ซาตานแพ็กก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ มันสนุกดีอ่ะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ